เองก็คุ้มจริงๆค่ะพี่ประหยัดงบพี่ไปอีกนะคะประหยัดงบพี่ไปอีกแล้วก็มาที่นี่มีทุกรุ่นให้พี่เลือกพี่มาที่นี่จบในที่เดียวได้เลยนะคะพี่ๆขาจบในที่เดียวได้เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลหรือว่า RDD Car Center นั่นเองนะคะ นะพี่ซื้อสดไม่มี VAT แล้วนะคะพี่ๆขา ซื้อสดไม่มี VAT แล้วนะคะพี่เช็คประวัติได้เลยแล้วก็ไม่แท้นะคะ นะมีทุกรุ่นให้พี่เลือกเลยนะคะกิ๊บมี2ที่มีที่บางนาแล้วก็ที่เทพารักษ์ นะพี่อยากมาดูที่ไหนด้านบนมาได้เลยกิ๊บแชร์ location ให้นะคะพี่ๆขากิ๊บแชร์ location ให้นะคะอยากได้รุ่นไหนติดต่อกิ๊บมาได้เลยนะคะ0945394932นะคะหรือว่าด้านบนมาได้เลย กิ๊บส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้แชร์ location ให้พี่มาหากิ๊บได้เลยค่ะพี่มาที่นี่จบในที่เดียวเลยรถหมดสัญญาเช่านะคะนะขอบคุณพี่ๆกดไลค์กดแชร์